สวัสดีเด้อจ้าพ่อกันอีกแล้วคะ่ะกับไว้ตุ๊ก,กตาผ่าฝันมาคะ่ะพ่อกันก็นมากินกาแฟนึ่ปันได้เจ้อ มีเสียงเดิน,ะะเน,นเน้อค่ะเด้อแฟนเอื้อพันเบิง่งโทรทัศน์อากาศอันฝนตกมดมือค่ะมื้อนี้ฝนหลินมดมือเลยฝนตกเป็นอากาศมืดคึ้มนะคะ่ะเนาะคึ้มมดมือเลยคะ่ะลนอันฝนลงก็มื้ออาทิตย์นี้ก็สองมื้อหลังกันก็ น้ำเต็มเนนะีะมันไหลบบทันเป็นเอ่งน้ําก็มีบางที่สวนสาธารณะเอยเป็นย,านย่างกันยังว่ามีแต่น้ําเป็นเอง่งเป็นเอง่งมันพันไหลระบายบบทันเนาะคะ่ะเนาะเพราะว่าฝนลงมดมื้อสิมดมื้อมดคืนนะคะก็บโปรงเตือนะะน,ะะน่ะเนะนั่งจิบกาแฟไปนำกาะคกะเนามมวอน,นเด้อมาเด้อจ้า ชมกาแฟาแล้วมันนี้เมื่อกี้นี่ค่ะก็เลยมาอันนั่งอัดคลิปคุยน้ากันเนาะ,ะเนาะ <c oughs> นั่งคนละมองกันเยนั่งมองนี้แฟนเอ้ยนั่งมองพุ้นเบิ่งโทรศัพท์ไปน้ำ <c oughs> มา <c oughs> โอ้ปิดละก,กาแฟาก็หมดพอดีค่ะกับโพ, <c oughs> พกกันคลิปนานนาอจ้ะเนาะสวัสดีค่ะ